ค่ะ
วิธีการใช้ก็จะต้องอ่ะค่อยๆแกะใช่ไหมรูดถุงยางไปด้านนึงใช่ไหมคะแล้วก็แกะแกะด้วยแบบ
อา ค่ะ
ด้วยแบบเอ่อนิ้วนะคะอ่าใส่ถุงยางไปด้านอ่าด้านถุงยางด้านถุงยางไปด้านนึงแล้วก็ฉีกใช่ไหมคะอ่าแล้วก็
ค่ะ อืม
ฉีกด้วยซองด้วยมือเนาะอ่าที่ปฏิหลังบอกไม่ใช้ไม่ใช้
<chuckles>
ฟันอะไรเท่านั้นนะแล้วก็เช็คด้านถุงยางใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าเราเอาออกมาแล้วปุ๊บเราลองและเรารู้สึกว่าเอ้ยมันผิดด้านอันเนี้ยคือต้องทิ้งไปเลยนะคือแบบเปลี่ยนอันไปเลยเออควรจะเปลี่ยนเนาะเออเพราะว่ามันก็คือสัมผัสไปแล้วแต่ว่าอ่าก็คือแกะอันใหม่แล้วก็ใส่ด้านใหม่นะคะอืมว่ามันถูกด้านเนาะอ่าอันนี้วิธีการแกะออกมาใช่ไหมทีนี้ตอนการใส่การใส่เนี่ยก็ต้องบีบตรงกระเป๋าใช่ไหมคะบีบกระเป๋าก่อนแล้วก็ใส่แบบรูดลงไปตรงโคนนะ
ค่ะ อา อา อ๋ออื มๆๆๆ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อื มๆ ค่ะ อา
ของผู้ชายที่ห้าคนที่ยังไม่คลิปก็คือต้องแบบต้องเหมือนแบบรูดตัวหนังหนังหุ้มอะค่ะให้ให้ลงไปก่อนนะแต่ถ้าคลิปแล้วก็โอเคก็คือรูดไปเลยนะคะแล้วก็ใส่ถุงยางด้วยมือตะกี้ต้องแกะด้วยมือแล้วใช่ไหมเออใส่ถุงยางก็ควรใส่ด้วยมือนะคะบางคนจะบอกว่าโหใช้ปากใส่ถุงยางเนี้ยโอเคปากเราอะบางทีมันมีฟันเนาะมันก็อาจจะแบบขีดข่วนใช่ไหมเออตรง
อืมๆๆ ค่ะ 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 อืม อา จัดฟันอีกเออ
จัดฟันอีกอะไรอย่างเงี้ยเออฟันก็คมอีกอะถ้าไปโดนแล้วมีการขีดข่วนนะมันก็ทำให้ถุงยางมันรั่วอะไรได้การป้องกันในเรื่องของการท้องหรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พวกนี้มันก็ไม่ดีนะคะอืม
ค่ะค่ะ อืม อืม
ถ้าบางคนใช้เจลหล่อลื่น
ค่ะ
ก็ต้องใช้เป็น water base เนาะเดี๋ยวนี้คือคือเจลหล่อลื่นมันมีมากขึ้นค่ะพี่ตัง
อา ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะในเรื่องของเป็นใช้ water base เป็น silicone base หรือว่าเป็น
อืม
mix อะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าเจล ที่มันสามารถใช้กับถุงยางได้ส่วนใหญ่จะเป็น water base นะคะ อ่ะเพราะว่าถ้าไปใช้แบบเจลหล่อลื่นที่สำหรับแบบไม่ได้ใช้สำหรับถุงยางอ่ะพอเราใช้กับถุงยางอ่ะมันจะทำให้เหมือนมีการละลายแล้วก็คุณภาพของถุงยางอ่ะมันเสียไปอืมประมาณนั้นเนี่ยก็วิธีการออกก็ดึงออกเลยนะคะใช้ทิชชู่ก็ได้ถ้าเราไม่มั่นใจเนาะก็คือดึงออกเลยแล้วก็ทิ้งให้ถูกที่แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใช้ซ้ำ
อ๋อ ค่ะค่ะ อืมๆๆ ค่ะ